อ่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Path of Exile ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับ Synchronize หรือว่าที่คนกันเรียกกันว่าเจซินเนาะง่ายๆเรียกว่าซินแล้วกัน โอเค ช่วงนี้จะมีคำถามมาบ่อยมากเลย หลายคนบอกว่าเจ๊สมมติว่าถ้าฉัน ผูก ID กับ Garena เข้าไปแล้วอีเมลมันซ้ำกับ Steam ล่ะ อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งจริงๆแล้วการที่เราผูก ID เนี่ยเริ่มต้นก่อนเลยนะคะ อธิบายให้ฟังกันอีกรอบหนึ่งเนาะการผูก ID เนี่ยมันเป็นเหมือนการสร้าง ID ใหม่ว่างั้นเอง คือระหว่างที่เราผูก ID เนี่ยค่ะ สมมติเราเลือก ID ไทย เขาจะให้เราทำการยืนยัน ตัวตนว่าเราเป็นเจ้าของ Garena ด้วยการใส่ ID และ Password นะคะ แต่อันนี้ไม่ขอผูกนะ เพราะว่าอันนี้เป็น ID ที่เก็บไว้อีก ID หนึ่งอ่ะยืนยัน Password เสร็จปุ๊บ พอเข้าไปก็จะให้กรอกข้อมูลกรอกอีเมลกรอกชื่อ Account กรอกอะไรใหม่ ก็เหมือนเป็นการกรอกข้อมูลใหม่ นั่นเอง บางคนก็บอกว่า เอ๊ะ ถ้าสมมติกรอกอีเมลไปซ้ำกับของ Steam ล่ะ ไม่ต้องกังวลค่ะ อีเมลเราสามารถซ้ำกับ Steam ได้ เพราะว่าฐานการล็อกอินข้อมูลเขาแยกฐานการล็อกอินไว้ให้แล้ว การล็อกอินจากตัว เซิร์ฟเวอร์ global นะคะ ปกติแล้วจะทำการล็อกอินด้วยอีเมลอย่างของพี่นะคะตัวนี้นะเราดูนะคะ อันนี้เป็นชื่ออีเมลของพี่ถูกไหม แล้วก็ password แล้วก็ล็อกอินผ่านตรงนี้ ส่วนคนที่จะล็อกอินผ่านหน้า Steam นะคะ ก็กดตรงนี้นะคะ การล็อกอินด้วย Steam ก็จะใช้ ID ในการล็อกอิน ไม่ได้ใช้อีเมล แม้ว่าจะเป็นอีเมลเดียวกันกับที่เราผูกไว้กับ Garena อ่ะเพื่อไม่ให้งงเดี๋ยวมาดูกันนะคะอ่ะเดี๋ยวพี่กดให้ดูเลย อันนี้นะคะคืออีเมลที่พี่ผูกไปกับ Garena นะคะของ Garena สิงคโปร์นะอ่ะโอเค เดี๋ยวพี่เข้านะ โอเคค่ะ เราก็จะเห็นข้อมูลเป็นตัวละครเลเวล 97 นะคะ มีลิงก์ มีอะไร achievement ต่างๆ ครบถ้วนนะ โอเค เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ เรามาดูกันนะคะ อย่างสมมุติว่าถ้าเราล็อกอินผ่าน Steam นะคะ เห็นไหมคะ ตัวละครก็จะเป็นตัวละครกัน ชื่อ Account ก็จะเป็นคนละชื่อกัน ดังนั้นไม่ต้องกังวลว่ามันจะไปทับหรือไปซ้อนกัน เอ๊ะ เดี๋ยวตัวละครจะหายไหม หรือตัวละครจะหายไป เดี๋ยวมันจะทับหรืออะไรยังไง ของพี่ให้ดูก่อนเลยนะคะว่า ID Steam ของพี่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันรายละเอียดบัญชี ดูเนาะ เห็นไหมคะ ที่อยู่อีเมลของ Steam พี่ เวลาพี่ลืมรหัสของ Steam พี่ก็ใช้ที่อยู่เดียวกันกับ Path of Exile เวลาที่เราจะแก้ นะคะ เวลาที่เราจะแก้ไขรหัสของ Steam เราก็ต้องมาแก้ในตัว Launcher ของ Steam นะคะ เราไม่สามารถไปแก้ใน Path of Exile ได้ ถ้าเปรียบเทียบก็เปรียบเสมือนกับว่าระหว่าง OS กับ Android แต่ข้อดีของเขาคือว่าเราสามารถไปเจอกันในเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเหมือนกับว่าโอเค ไม่ว่าคุณจะเข้าผ่านทาง Steam หรือว่าคุณจะเข้าผ่าน GGG ดาวน์โหลดตัวเกมผ่าน GGG หรือ Garena การที่เราเล่นเกม Path of Exile เราก็จะมาเจอกันในเซิร์ฟเวอร์นะ อันนี้อธิบายเบื้องต้นให้เข้าใจกันจะได้ไม่ต้องงงไม่ต้องสับสนนะคะ ส่วนหลายๆคนที่มีคำถามเพิ่มเติมมาว่า เอ๊ะ ผม สมัคร ID ผิดบ้างใส่ ID ไม่ครบถ้วนบ้าง ใส่ ID ตกหล่นแล้ว ID หายไปนะคะ อันนี้รบกวนเดี๋ยวน้องๆคงต้องติดต่อทางทีมงาน support เขาเนาะ พี่ไม่ได้ทำงานให้กับทาง GGG หรือว่า Garena ใดๆทั้งสิ้นนะคะ หลายๆคนอาจจะเห็นพี่ มีบทบาทในเกี่ยวกับตัวเกม Path of Exile ไม่มากก็น้อย แต่ว่าบางคนก็อาจจะยังสับสนหรือเข้าใจผิดคิดว่าพี่ทำงานให้กับ Garena หรือว่า Steam นะคะ มีแอบวีนแอบเหวี่ยงพี่มาบ้างก็มีว่า บางคนส่งข้อความมาต่อว่าเราก็แอบน้อยใจนะว่า เอ๊ะ เราไม่ได้รับเงินเดือนหรือว่าไม่ได้รับค่าตอบแทนใดๆจาก Garena หรือว่า Path of Exile ทีมงาน Path of Exile เขานะคะ อันนี้ทำมาให้เป็นวิทยาทานแล้วก็เป็นแนวทางให้กับคนหลายๆคน ซึ่งบางคนเนี่ยเขาอาจจะไม่เก่งทางด้านภาษาอังกฤษ หรือว่าบางคนเขาอาจจะมาsense of humor หรือว่า sense of ไหวพริบเนี่ยในการที่จะซอกแซกในการใช้เว็บไซต์ต่างๆ อาจจะไม่สันทัดนะคะ อันนี้เราก็มาอธิบายให้เขาฟังเนาะ เสร็จแล้วเสร็จปุ๊บ หลายคนก็ถามเพิ่มเข้ามาอีกว่า แล้วถ้าอยากจะให้ ID นะคะจำนะ ID อันนี้ขอจะเรียกว่า ID ของ GGG นะคะ ไปรวมกับ ID ของ Steam ล่ะ เรา ทำได้ไหมนะคะ เราก็เข้าไปที่ Manage Account นะคะ แล้วไปที่ Steam เสร็จปุ๊บ แล้วเขาจะมีบอกว่าถ้าเรามี ID ของ Steam นะคะ เราสามารถลิงก์ ID ของ Path of Exile เนี่ย ให้ไปเป็น ID ของ Steam ได้นะคะ โอเค เดี๋ยวพี่จะลอง นะคะ เขาก็จะ ขึ้นมาหน้าอย่างนี้ แต่ว่าเราก็ต้อง sign in ก่อนนะ sign in เสร็จปุ๊บ เขาก็จะถามว่า อันเนี้ย ID นี้ของ อันนี้เป็นชื่อ ID Steam นะ ไม่ใช่ ID Path of Exile ID Path of Exile เมื่อกี้พี่ชื่อCinderella นะ 1150 อันนี้ก็จะเป็นID Steam เราก็กด sign in ไป กด sign in ไปเสร็จปุ๊บ นะคะ เขาก็บอกว่าเขาจะส่งอีเมลมาที่ อีเมลเราให้เราเช็คนะคะเดี๋ยวเราก็จะทำการเช็คอีเมล เดี๋ยว พี่จะทำการเช็คอีเมล ขอทำการเช็คอีเมลจากโทรศัพท์มือถือแล้วกันเนาะเพื่อเป็นการ ป้องกันความปลอดภัย ของพี่เราก็ไปเช็คอีเมลนะคะที่ว่าเราสมัครไว้กับSteam หรือว่า นะคะ เขาก็จะส่งอีเมลมานะคะ สักครู่นะ มันก็จะส่งอีเมลมานะคะจาก Path of Exile ก็จะมีอีเมลมาประมาณว่า Steam Account Linking Request นะคะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยคงจะไม่มีคงจะเอาอะไรไปไม่ได้หรอก <laughs> ค่ะ นะคะเขาก็จะส่ง มานะคะประมาณนี้มีข้อความมาว่าเราได้ทำการผูก ID Path of Exile ถ้าเราไม่ได้เป็นคนผูกก็กด ignore ไปหรือว่าไม่ต้องใส่ใจอีเมลนี้นะคะถ้าเราอยากจะผูกเราก็คลิกไปนะคะ เขาก็จะเขียนคำเตือนว่า the Steam account associated with this request is already linked to a Path of Exile อ่ะต่อเลยอันนี้พี่ทำความเข้าใจนะคะ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นข้อมูลสำคัญนะคะ ซึ่งเขาจะมีคำเตือนไว้เลยว่าสำหรับคนที่มี ID Steam อยู่แล้วนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะเล่นเซิร์ฟเวอร์ Steam ก่อนหน้านี้แล้วมีของอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ Steam เขาจะเตือนไว้เลยว่าการลิงก์เนี่ยมันจะทำการลบ ID ที่อยู่ใน Steam นะ พี่บอกไว้ก่อนนะคะ ซึ่ง ID ใหม่ ของ GGG เนี่ยที่เราจะเอาไปรวมกับ Steam เนี่ยจะมาแทนที่นะคะ ส่วน ID Steam เนี่ยหรือว่าของที่เราเคยซื้อไว้อะไรใด ๆ ก็ตามจาก ID Steam เนี่ยจะหายไปนะคะ ก็คือ ID Steam จะเป็นตัว level 97 แทน level 50 กว่าที่พี่โชว์ให้ตอนแรกเนี่ยจะหายไปนะคะ ถ้าเราต้องการที่จะยืนยันเนี่ยเราก็กด yes นะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ต้องการที่จะลิงก์เราก็กด no ข้อดีข้อเสียยังไง ข้อดีข้อเสียก็คือว่าเวลาที่เราล็อกอินเราอาจจะล็อกอินง่ายขึ้นนะคะ บางคนอาจจะ เล่นเกมอื่นผ่าน Steam ด้วย แล้วก็ขี้เกียจมาเข้าหลายช่องทางนะคะ เวลาอัปโหลดเกม อัปโหลด patch ต่างๆเนี่ย Steam เขาทำมาค่อนข้างเสถียร บางคนก็อยากให้ ID ของเราเนี่ย ไปเป็น ID ของ Steam นะคะ อันเนี้ยพี่เลยมาอธิบายให้ฟังว่าไม่ต้องกังวลไป แต่สำหรับตัวพี่ พี่จะไม่ขอลิงก์นะ เพราะว่าสำหรับตัวพี่แล้ว พี่คิดว่าการที่ว่าพี่มีตัว2เซิร์ฟเนี่ย มันก็เป็นข้อดีของพี่ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ เป็นข้อดีในรูปแบบไหน อย่างสำหรับพี่นะคะ อย่างคนถามว่าทำไมพี่ซินไม่อยากลิงก์นะคะ ขออภัยด้วยนะคะเมื่อกี้ที่พี่ pause วิดีโอไปเพราะว่ามันทำการโหลด patch เนาะจะได้ไม่ต้องเสียเวลามานั่งดูพี่นั่งโหลด patch ก็คือว่าอย่างหลายๆคนถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไม พี่ซินถึงไม่อยากลิงก์ ID หลักเข้ากับ ID Steam หรือทำไมไม่อยากให้ 2 ID มารวมกัน ซึ่งมันก็มีข้อดีข้อเสียของมัน การที่จะทำให้ ID ของเรานะคะ ไปรวมกับ ID Steam อย่างคนที่เล่นGarena มานะคะ แล้วยังไม่เคยเล่นใน Steam แต่มีSteam Wallet อยากจะเอา นะคะเงินของ Steam เนี่ยมาซื้อของให้กับ Path of Exile เนี่ยก็สามารถ ซื้อได้นะคะด้วยการลิงก์ ให้ ID เนี่ยมารวมกับ Steam ถ้าใครยังไม่เข้าใจให้ย้อนกลับไปดูทำความเข้าใจนิดนึงเนาะอาจจะงงๆ ก็คือว่าผูก ID เข้ากันกับ Steam นะคะพอผูก ID เข้ากันเสร็จปุ๊บ เราจะสามารถซื้อของจากในเกมได้ เวลาเรากดคลิกเข้าไปเนี่ยเขาก็จะบอกว่า Steam Overlay must be enabled in your game setting before you can purchase a pack in game ก็หมายถึงว่าเราจะต้องทำการตั้งค่าเปิดการ Overlay ก่อนนะคะ การ Overlay เนี่ยก็ให้ไปที่ Steam นะคะ ไปที่การตั้งค่านะคะ เปิดใช้งาน Overlay Steam ขณะอยู่ในเกมนะคะ เราก็ติ๊กถูกไปแล้วกดตกลงนะคะ ซึ่งพอที่เราจะกดซื้อของในเกมเนี่ย เราก็ <coughs> ต้องกดออกเข้าใหม่ นะคะ และอีกข้อดีหนึ่งอันนี้อธิบายเพิ่มเลยคือว่าเราไม่ต้องมานั่งใส่ ID password เนาะอันนี้สำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องขี้เกียจพิมพ์ขี้เกียจ type นะคะ ล็อกอินเข้าไปเสร็จปุ๊บ โอเค หลังจากการ setting overlay เสร็จออกเข้าใหม่ นะคะ เราก็ทำการ purchase นะคะ มันก็จะ เข้าไปลิงก์กับ ยอดเงินต่างๆ หรือว่าบัญชีต่างๆ เช่น PayPal บัตรเครดิต หรือว่า Steam Wallet ที่เราลิงก์ไว้กับ Steam ได้เลยนะคะ ก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือข้อดีของเขา ส่วนอีกบางคนนึงถามว่า เอ๊ะ แล้วทำไม พี่ซินไม่อยากผูกมันเข้าด้วยกัน เพราะว่ามันก็มีข้อดีอีกแบบหนึ่งคือเราสามารถเล่น Path of Exile ได้ 2 จอ กับ 2 ID ที่เรามีนะคะ ด้วยตัวเกมที่เราโหลดมาจาก GGG หรือ เซิร์ฟนะคะ หรือว่าทาง Garena Server นั่นแหละ นะคะ แล้วก็กับตัวเกม Steam เราก็สามารถจะเปิดมัน2จอได้เลยนะคะ บางทีเรามีปัญหาประมาณว่าหาคนมาเทรดของนะคะ แบบว่าจะฝากของกันอะไรกัน เราจะได้ไม่ต้องไปรบกวนเพื่อน เราก็เทรดนะคะ เทรดหากันเองเลย นะคะ ดู นะคะ ไปวิ่งเล่นกัน มันก็เป็นข้อดีของเขานะคะ ก็เป็นความสะดวกสบายไปเนาะ เราก็ อันนี้ก็มาสาธิตแล้วก็ทำให้ดูเบื้องต้นนะคะ คอมซินอาจจะช้าๆนิดนึง ซินเปิดไว้หลายอย่างมากเลย เขาก็บอกว่าตัวนี้ยังไม่ได้อัพ Passive Skill Tree นะคะ แต่เป็นความผิดพลาดทางเทคนิค เล็กน้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปหากันว่าตัวพี่อยู่ที่ไหน อยู่นี่ นะคะ อ๋อ อันนี้ normal เห็นไหมคะ เราก็จะเจอตัวละครของเรานะคะ อาจจะขอโทษนะคะที่ตะกุกตะกักผิดพลาดทางเทคนิค เนื่องจากคอมซิน กราฟิกค่อนข้างโอเค แต่ตัวบอร์ดนี่ช้ามาก เป็นอย่างนี้มาตลอด ซึ่งเราก็สามารถ <coughs> ทำการเทรดของนะคะ เพื่อที่จะไม่ไปรบกวนคนอื่นได้ แล้วก็บางคนถามว่า เอ๊ะ เปิด2จอได้ไหม อย่างคนคอมแรงๆก็โอเค เปิดกัน2จอไปเลยเนาะ เล่นกัน2จอสนุกสนาน ก็เป็นข้อดีของเขาไปนะคะ อันนี้มันก็แล้วแต่ความชอบของใครของมันเนอะ อันนี้ก็สาธิตวิธีคร่าวๆ แล้วก็ หลายๆอย่างเนี่ย ยังถ้าเพื่อนๆมีปัญหา ข้อข้องใจต่างๆเนี่ย ก็ยังถามเพิ่มเติมมาได้นะคะ อันไหนถ้าซินรู้เนี่ย ซินก็จะ หามาให้ ถ้าซินไม่รู้เนี่ย ซินก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ เพราะว่าซินก็บอกตรงๆว่าช่วงนี้ซินก็ห่างหายไปจากวงการไปพอสมควร แต่ช่วงเนี้ยพยายามที่จะกลับมาเล่นนะคะ ยิ่งมีลีกใหม่ด้วยเนี่ย น้องๆหลายคนก็ยังชวนกลับมาเล่นอยู่นะคะ เขาก็บอกว่าเจ๊กลับมาเล่นกัน เราก็ยังอยากเล่นอยู่ เพราะว่าหนึ่งแล้วเป็นคนที่ ชอบเกมแนวนี้ในตัวอยู่แล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวสำหรับวันนี้ซินก็ขอจบPath of Exile ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ สวัสดีค่ะ